เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะกำลังสนใจสำหรับการเกรดการ์ดในไทยนะครับ
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมบูมจาก Channel BoomSteiger นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะกำลังสนใจสำหรับการเกรดการ์ดในไทยนะครับเอ่ออันนี้ผมจะแนะนำแค่แบรนด์เดียวเท่านั้นก็คือ SQC นะครับ ผมมีโอกาสได้ส่งไปเกรดมาแล้วนะครับ ทั้งหมด ห้า ใบนะครับ ก็มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นนะจะรองรับเฉพาะการ์ดญี่ปุ่น Bandai ภาษาอังกฤษอะไรที่มันมี information ชัดเจนว่ามันคือของ Official อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ SQC เนี่ยเขาเป็นบริษัทเจวเวลรี่มาก่อนนะ แล้วก็มีแบบพนักงานของเขาอะมาแบบเกรดการ์ดนะครับ หลักๆนะครับมันจะมีประกอบไปด้วย สี่ จุดหลักๆเลย ก็คือ Centering Edge Corner และ Surface เดี๋ยวเราจะพูดถึงในหลังจากนี้แล้วกันเนาะ เพื่อนๆน่าจะแอบเห็นอะไรในนี้ไปบ้างเลยนะครับสำหรับการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะครับที่ผมมีโอกาสได้ไป F มานะครับจากเมอร์ของญี่ปุ่นนั่นเอง แล้วก็ฝากแม่ค้ากดมาให้นะครับใน Twitter นั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นร้านร้านหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้ฟึบเพื่อนๆก็ไปทักไปสอบถามแม่ค้าได้นะครับ เขาก็ดีนะ น่ารักดีนะครับ สอบถามได้ก็มีแบบ ศูนย์จุดสามสี่ ศูนย์จุดสามหก รวมส่งอะไรนู่นนี่นั่นนะก็ลองไปถามรายละเอียดอีกทีนี่ผมไม่ได้ค่าโปรโมทใดๆนะเออการ์ดตัวนี้เป็นของ Bandai นะครับ สองพันหก Make in Japan นะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เขาบอกว่ามีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด แบบรวมทั้ง ยู อาร์ รวมทั้งอะไรเลยนะครับ ก็มีธรรมดาก็คือแบบ normal เนาะ สามสิบหก ใบ rare ก็คือน่าจะเป็นฟอนต์ทองหรือเปล่า สิบสอง ใบ แล้วก็ super rare หก ใบ และ ultra rare แค่ สาม ใบเท่านั้นนะครับ ก็โอกาสที่ค่อนข้างที่จะเกลือเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะเอามาแกะให้ดูด้วยแล้วกันถ่ายคลิปสำหรับทั้งหมดนี้ ยี่สิบเอ็ด ซองที่ผม F มานะครับ อันนี้นี่นะครับยังซีลอยู่เลย เดี๋ยวมีโอกาสเลยเดี๋ยวจะมาพูดถึงการ์ดญี่ปุ่นแบบละเอียดละเอียดเลย แล้วก็เดี๋ยวแกะไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ฝากติดตามไปด้วยเนาะสำหรับการเกรดการ์ดนะครับ ผมแนะนำเบื้องต้นเลยก็คือมันจะมีผ้าสำหรับเช็ดการ์ดก่อนที่จะไปส่งนะ เราไปหากันดูอีกทีนึงนะสำหรับผมนะ แล้วผมก็จะใช้ตาดูเบื้องต้นว่ามีขอบขาว มีรอยบุบ มีรอยหัก มีรอยอะไรไหมนะครับ ก็อันไหนที่เราพอทำได้แล้วก็จะใช้ผ้าสำหรับเช็ดการ์ดอ่ะก่อนที่ไปส่งเกรดนะ ก็เช็ดดูเบาๆนะ อย่าไปขูดนะครับ มันอาจจะลอกได้นะครับ สีอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็จริงๆในเว็บไซต์ของเขานะครับ เอส คิว ซี ดอท คอม เนี่ยเขาก็จะบอกไว้ว่าเออก่อนจะส่งการ์ดต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เบื้องต้นเลยก็คือเขาให้ไปกดเองนะ ในวันพฤหัสสามทุ่มครึ่งนี่ผมจำได้ขึ้นใจแล้วผมกดไม่เคยติดเลยนะครับ อันนี้ที่ผมได้ ห้า ใบนี่คือจากการกรอกฟอร์มนะ มันมีสอง สองกรณีนะ กรณีที่หนึ่งก็คือไปกดให้ทัน แล้วก็ไปจ่ายตังค์ให้ทันอะไรเงี้ย แล้วก็สำหรับเพื่อนที่อยากสนใจจริงๆนะ ถ้าส่งเยอะมันก็จะถูกลง ราคาอะไรพวกนี้ก็ไปดูในเว็บไซต์ได้ หรือจะทักไปถามทางเพจเขาได้นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการกรอกฟอร์มทิ้งไว้ Google Form นะครับ กรอกไว้ กรอกชื่อเฟซ วิธีการติดต่อนู่นนี่นั่นจากเกรดกี่ใบอะไรเงี้ย ก็ไปกรอกทิ้งไว้ได้ เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมา นี่คือผมได้จากการกรอก Google Form ทิ้งไว้นะครับ เออ ก็ตกใจเหมือนกัน เอ้ย ได้แล้วก็เอาไป ห้า ใบนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้นี่นะครับ อันนี้เป็นการ์ดคาคาชินะครับ เป็นเหมือน ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่อยี่ห้ออะไรครับ เป็นนามบัตรของอาจารย์คาคาชิ พวกนี้เกรดได้หมดเลยนะ แล้วก็เป็นปฏิทินเป็นอะไรก็เกรดได้หมด เพราะว่ามีเพื่อนๆในกลุ่มที่ไปเกรดมาแล้วเรียบร้อย คือถ้าเป็นของแท้เขาตรวจแล้วเป็นของแท้ปุ๊บเขาจะทำการเกรดให้ตรวจให้นะครับ แต่ว่าการ์ดอันนี้มันเป็นเป็นการ์ดญี่ปุ่น แล้วก็ตำหนิค่อนข้างเยอะผมคงไม่ส่งไปเกรดนะครับ อันนี้เอามาตั้งไว้ไว้คู่กันกับงานเรซินที่ผมเคยรีวิวไปเนาะ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้โคโนฮะ แต่ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ การ์ดตัวนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาการ์ดที่ผมไปส่งเกรดมาให้ดูนะว่ามันได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างนะครับ จริงๆผมแอบดูไปแล้วล่ะ ตอนแรกกะจะมาแกะจากกล่องแล้วก็ลุ้นไปกับเพื่อนๆนะ แต่ไม่ไหวแล้วผมตื่นเต้นมากเลยก็แอบดูไปก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นนารูโตะอุซึมากิแล้วก็ซาสึเกะอุจิฮะนะครับ นารูโตะการ์ดเกมในปี สองพันห้า เป็น memory นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน มาจากไหนยังไงนะ แต่ว่ามันเป็นฟอยล์เนาะ แล้วก็การ์ดมันค่อนข้างสมบูรณ์นะ อันนี้ผมตกใจมาเลย เพราะว่าผมได้มาจากพี่ๆในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มเหมือนเขาจะได้มาจากพวกแบบช่างกิโลมือสองของญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ จากการเดาของผมนะ แล้วผมก็ได้ราคาไม่กี่บาทนะครับ เห็นการ์ดดูไหมครับ มันเป็นแบบว่าฟอยล์แบบทองๆหน่อย การ์ดก็สมบูรณ์กว่าที่คิดไว้เยอะมากๆเลย มีปัญหาแค่ surface surface ก็คือเหมือนแบบหน้าหลังอะมันเรียบไม่มีรอยขูดอะไรใดๆอย่างเงี้ยเนาะ อืมอันนี้ก็ได้สิบคะแนนสูงมากเลยคะแนนสูงกว่าที่ผมคิดจริงๆนะอย่างที่บอกนะครับไม่คิดว่ามันจะได้สูงขนาดนี้เนาะแล้วก็ตัวเนี้ยเขาให้มานะมันเฟี้ยวมากเลยนะทุกคนเนี่ยมันสามารถเอามาวางแบบนี้ได้นะ ใส่ไปในร่องวางไว้ได้เลยนี่ครับมันทำแบบนี้ได้นี่เอาไปตั้งโชว์ได้เลย แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขอตั้งไว้ก่อนอันนี้ได้สิบคะแนนอ้อลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าทำไมในกลุ่มเขามีได้สิบคะแนนที่เป็นกรอบทองด้วยกรอบทองก็คือทุกอันเนี่ย ต้องได้สิบทั้งหมดนะอันนี้ผมมี surface ได้ เก้าจุดห้า คะแนนอะไรแบบนั้นก็เลยถูกหักคะแนนไม่ถูกหักคะแนนหรอกเขาก็ตัดเป็นสิบแหละแต่ว่าไม่ได้กรอบทองอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะได้กรอบทองก็คือต้องสิบทุกอันแล้วก็ถ้าคะแนนรวมตรงนี้ผมมี เก้าจุดห้า อีกอันหนึ่งตรงเนี้ยคะแนนเกรดรวมน่าจะเหลือแค่ เก้าจุดห้า พอเข้าใจไหมครับเออประมาณนั้นแล้วก็อย่างที่บอกนะเขาค่อนข้างเคี่ยวเหมือนกันนะผมคิดว่ามันมันมันแฟร์สำหรับนักสะสมมากเลยว่าไม่ปล่อยคะแนนสิบกรอบทองไปง่ายๆอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยเนาะอันนี้อีกอันนึงนะครับที่ผมส่งเกรดไปนะจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็น เอ่อฮาตาเกะคาราชิกับอิตาจินะครับตัวนี้ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามผมในกลุ่มในเพจอะไรต่างๆที่แบบรู้จักกันจริงๆนะการ์ดอันนี้ผมได้มาโดยยังอยู่ในซองด้วยซ้ำนะครับทุกคนพอเข้าใจบ้างอยู่ในซองหมายความว่าอะไรมันควรจะสมบูรณ์ถูกไหมอืมมันกลับได้คะแนนแค่เก้าเท่านั้นเองครับทุกคน มันถูกตัดคะแนน surface ก็คือหน้าหลังอ่ะมันต้องเรียบและไม่มีรอยขูดรอยกดทับใดๆไม่รู้มันน่าจะถูกกดทับมากกว่านะเดี๋ยวก็รอดูตอนที่เขาส่ง ส่งข้อมูลของการ์ดใบเนี้ย ไปในเว็บไซต์เขาจะบอกว่าทำไมมันถึงถูกหักถูกหักตรงไหนบ้างอะไรยังไงเพราะว่าเขาส่งกล้องจุลทรรศน์ดูเลยนะทุกคน เออค่อนข้างละเอียดมากๆเลยเพราะว่าเขาทำจิวเวลรี่เนาะตัวเนี้ยผมตกใจมากเลยทำไมได้แค่เก้าคะแนน surface ถูกหักคะแนนเยอะมากเลยคิดว่าอย่างอย่างที่บอกก็น่าจะถูกกดทับถูกทับเยอะมั้งอืมอันนี้เป็นการ์ดภาษาอังกฤษนะครับทุกคนที่บอกนะอันนี้ก็มีราคาเหมือนกันเพราะมันเป็นรุ่นมันเป็นการ์ด promo นะทุกคน ก็น่าจะเป็นรุ่น First Edition รุ่น First Edition ก็คือเหมือนเป็นการทำครั้งแรกเนาะมันก็เลยค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงนะ ส่วนใหญ่ที่ผมไปส่งเกรดของภาษาอังกฤษเป็น First Edition ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็ได้ เก้า คะแนนนะครับ ถูกหัก Surface ถูกหัก Surface ไปเหลือแค่ แปด Edge ก็คือตัวขอบคมถูกหักไป ศูนย์จุดห้า คะแนน ขอบไม่คมอะไรเงี้ย รอยบุบ มีรอยบุบ มีอะไรพวกนี้นะ ก็ถูกหักคะแนนไปตามระเบียบเนาะ อันนี้ก็ได้ เก้า นะครับ ค่อนข้างน้อยกว่าที่คิดไว้นิดนึง แต่ก็ไม่แย่นะ ได้ เก้า ขึ้นไปเนาะ แล้วก็อีกอันนึงฟึบเป็นอันนี้นะครับ อันนี้นะครับเซอร์ไพรส์เหมือนกัน อันนี้เป็นนารูโตะอุซึมากิและซาสึเกะอุจิฮะนะครับ ก็เป็นการ์ด promo ที่ผมได้มาแบบอยู่ในซองเช่นเดียวกัน แต่คะแนนได้แค่ เก้าจุดห้า นะครับ ตัว edge เนี่ยก็คือขอบมันต้องเรียบและคมไม่เอียงนะครับ ไม่มีรอยบุบส่องกล้องจุลทรรศน์ดูอะไรเงี้ย ใช้ laser marking เขาเขียนบอกอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่รู้อะไร laser marking คืออะไร เออ ตัวเนี้ยได้แค่ เก้าจุดห้า อันนี้ก็อยู่ในซองเช่นเดียวกันนะ อืม เอทถูกหักคะแนนไป สองจุด เหลือแค่ เก้า ก็เลยได้แค่ เก้าจุดห้า หวังนิดนึง อืม เดี๋ยวรอดูว่ามันทำไมเราถึงถูกหักเนาะ อันนี้ก็สวยมากเลย เป็น promo ศูนย์หกสาม เอส อาร์ นะครับ First Edition เช่นเดียวกัน ต่อไปนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เพนนะครับ Diva Part Naruto Collectible Card Game นะครับ รหัสที่ หนึ่งพัน เป็น เอส อาร์ นะครับ First Edition นะครับ ถูกหักที่ Centering ก็คือเหมือนแบบว่าผลิตมีปัญหาตั้งแต่โรงงานอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนเหมือนตีกรอบโดยใช้โปรแกรมอะไรของเขาอะครับทำให้มันดูว่ามันการ์ดเราสมบูรณ์แค่ไหนตัว Centering อย่างที่ผมบอกไปก็คือมันทำอะไรไม่ได้ครับ มันมีปัญหาตั้งแต่โรงงานเราไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย ตัวเนี้ยถูกหักไปเหลือแค่เก้าเองครับทุกคนเนี่ยตรงนี้ถือว่าโดนหักไปเยอะเหมือนกันนะ ตัว Centering ตรงเนี้ยแล้วก็เอทขอบอาจจะไม่คมเดานะ ก็ได้ เก้าจุดห้า ก็โอเคก็ไม่แย่ครับประมาณนั้นนะครับทุกคน ก็ผ่านไปละสี่ใบ แล้วก็เหลือใบสุดท้ายนะครับ ที่ผมส่งเกรดไปสำหรับนี่นะครับ ก็เป็น เพนและอิทาจิใบนี้น่าจะเป็น ใบที่มีราคาที่สุดของผมและในการ์ดนารูโตะเนาะตัวนี้ราคาที่ปิดไปในกลุ่มน่าจะประมาณ หกพัน เจ็ดพัน บาทได้นะครับสำหรับการ์ดที่คะแนนสูงๆนะครับถูกเกรดไปแล้วนะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะแบบหลักหลายพันเหมือนกันนะแต่ผมก็คงไม่ขายนะครับใบนี้สวยมากเลยทุกคน ก็เป็นการ์ดเพนและอิทาจิที่เหมือนแบบเป็นตอนแสงอุษานะครับสังสาระอะไรนี่คือสวยมากๆเลยนะทุกคนดูสิ อยากให้เห็นแต่ผมไม่รู้จะให้เห็นยังไงจะชัดก็ได้เก้านะครับถูกหัก centering ไปเหลือแค่เก้า Surface เหลือแค่ แปดจุดห้า เท่านั้น Surface เหมือนแบบความเรียบรอยขูดอะไรเงี้ยเนาะ Corner ก็คือรอยบิ่นงออะไรพวกนี้แล้วก็ edge ก็คือขอบมันไม่คมอะไรแบบนั้น อันนี้เป็นด้านหลังของการ์ดภาษาอังกฤษนะครับการ์ดภาษาอังกฤษผมก็มีเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าการ์ดที่แบบว่าสภาพดีๆผมก็ส่องจากส่องดูจากตาเปล่าก่อนเนาะแบบเช็คว่าคมไหมอะไรเงี้ยบางคนก็จะใช้ที่ส่องพระของพ่อมาส่องดูนะครับเรากองเบื้องต้นอ่ะเออเราอยากส่งไปก็ต้องส่งการ์ดที่มันสภาพดีๆไปเนาะเพื่อจะได้คะแนนสูงๆนะแต่ว่าอย่างไอตัวนี้ครับตัวที่ผมส่งไปไอ้นารูโตะตัวเนี้ยก็แบบเสียดายเหมือนกันเนาะทำไมมันได้มันได้สิบก็จริงแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่อง surface ศูนย์จุดห้า คะแนน อืมก็เลยได้แค่สิบแต่ไม่กรอบทองก็ประมาณนี้สำหรับไอตัว ที่ผมส่งไปเกรดก็คือมี สิบ เก้า เก้าจุดห้า แต่ว่าไม่มีกรอบทอง เออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดพวกนี้อนาคตไม่รู้ว่ามันจะมีมันมันจะสามารถเกรดได้ไหมนะสำหรับไอ้การ์ดเอ่อของลิขสิทธิ์เพียวไชน่านะไม่รู้อนาคตจะมีหรือเปล่าแต่ว่าการ์ดจีนที่ไม่มีลิขสิทธิ์น่าจะศูนย์เลยครับน่าจะไม่สามารถเกรดได้นะแล้วก็ตามสัญญาครับพูดจบไปแล้วผมจะมาแกะอันนี้ให้ดู เป็นการ์ดนารูโตะการ์ดเกมในปี สองพันหก แต่เขาว่าเกลือกันยับเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแล้วกันว่ามันจะเกลืออย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะโอเค ผมว่าจะเก็บไว้สักซองนึงที่แบบไม่แกะนะแต่ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทนไหวหรือเปล่านะอันนี้ก็ตัดไป นี่เรามาดูด้านในว่ามันเป็นอย่างไรกันนะ วืบ นี่นะครับตัวการ์ดก็เป็นหลังฟ้านะครับแบบเดียวกันกับอันนี้ เป็นหลังฟ้าเช่นเดียวกันนะเท่าที่เห็นของญี่ปุ่นจะมีหลังสองสีนะสำหรับไอ้การ์ดเกมอันนี้ก็จะมีหลังที่เป็นสีฟ้าแบบนี้แล้วก็หลังที่เป็นสีออกขาวๆเอออันนี้น่าจะแบบรุ่นเก่ากว่าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่คิดว่าไอ้หลังขาวน่าจะใหม่กว่านะครับเท่าที่ดูมันมีรหัสบอกด้วยว่ามันมีอะไรบ้างการ์ดอะไรบ้างรหัสอะไรบ้างนะแต่ก็ไม่ได้มีจุดสำคัญอะไรนะอันนี้เท่าที่ดู มี super rare สองใบ นี่อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวไว้ ด้านหลังละกัน สำหรับใบแรกเป็นที่เขาเลียนแบบล็อกลีอะล็อกลีกับไมโตไกเนาะแล้วก็อันนี้ใบที่สอง น่าจะคนเดียวกันจำชื่อไม่ได้ใครจำชื่อได้บ้างคอมเมนต์มาคุยกัน แล้วก็อันที่สามใครก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็อันที่สี่อันนี้ชิซุเนะ ลูกศิษย์ของเอ่อป้าซึนาเดะนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นจำชื่อไม่ได้เมนมะอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ฮายาเตะ เดานะไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ครับอันนี้ แล้วก็อันนี้เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้การ์ดอะไรนะขั้นต่ำจะเป็นฟอนต์ทองแล้วก็ เขาเรียกว่า rare ระดับ rare นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแค่ฟอนต์ทองแล้วทุกคน ปึ๊บใครเอ่ย นี่คุณเป็นใครครับนี่ นี่นะครับก็เป็นการ์ดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นฟอนต์ทองวิบวับวิบวับ แต่ใบนี้ผมยังไม่มีแน่นอนผมก็มีไอ้ตัวการ์ดฟอนต์ทองเยอะแล้วเหมือนกันอืม ก็ประมาณนี้สำหรับการ์ดนารูโตะภาษาญี่ปุ่นนะครับที่แกะไปก็คือได้ฟอนต์ทองตัวเดียวแล้วเดี๋ยวที่เหลือผมจะมาแกะให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึงการ์ดเอ่อญี่ปุ่นนะว่ามันมีระดับอะไรบ้างมีลักษณะอย่างไรอะไรเงี้ยเนาะจริงๆการ์ดภาษาญี่ปุ่นอันเนี้ยไอ้แบบเนี้ยมีของปลอมเนี่ยนะทุกคนเคยเจอทีหนึ่งแล้วแต่ว่าพ่อค้าเขารับผิดชอบว่าเขาไม่รู้พอบอกไปก็เขาก็คืนเงินมาให้ไม่มีปัญหาอะไร ลักษณะที่ผมเห็นของปลอมลักษณะมันจะเป็นเหมือนแบบ สีมันจะไม่สวยจะไม่สดแบบเนี้ยมันดูมันดูออกครับทุกคนสำหรับผมผมว่ามันดูออกนะอืมแต่คนอื่นไม่รู้นะสีมันจะแบบออกแบบส้มๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ตัว ตัวการ์ดมันจะบางๆ ประมาณนี้การ์ดพวกนี้ผมเหมือนยังไม่มีเลยนะที่แบบซื้อๆมายังยังไม่มีใน ในแฟ้มผมเลยคิดว่าน่าจะใช่นะแล้วก็อันนี้ไม่มีแน่นอน โอเคประมาณนี้ครับสำหรับการเกรดการ์ดติดปัญหาตรงไหนหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็มาถามได้ในกลุ่มหรือจะ inbox มาในแฟนเพจก็ได้เพจนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็มีกลุ่มอย่างที่ทุกคนรู้นะผมพูดไปแทบทุกคลิปเลยถ้าอยากจะรู้ข้อมูลการ์ดเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรก็มีเพื่อนๆหลายๆคนที่พร้อมตอบนะครับไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าน่ารักมากนะครับในกลุ่มก็มีแลกการ์ดมีอะไรตัวผมเองผมก็แลกการ์ดไปเหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็สำหรับไม่ได้อยากเกรดการ์ดก็ไปสามารถไปเกรดการ์ดได้ตามนี้เลยนะ SQC ที่พูดไปข้างต้นเนาะก็ไปสอบถามแอดมินได้ผมแนะนำว่าถ้ากดไม่ทันก็ไปกรอก Google Form ทิ้งไว้แหละผมกรอกไว้ตั้งแต่น่าจะแบบ ต้นต้นปีที่ผ่านมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปเกรดอีกผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าผมได้คะแนนอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าอนาคตเดี๋ยวจะไปคัดการ์ดที่สภาพดีๆแล้วเดี๋ยวจะไปเกรดให้หมดเลยนะสำหรับพวกการ์ดฟอยล์การ์ดอะไรพวกนี้นะอาจจะเป็นของสะสมที่มีมูลค่าก็ได้ในอนาคตนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ช่อง BoomSteiger ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะจะลงคลิปให้ดูทุกสัปดาห์ถ้าไม่ติดอะไรนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ